อดีตพระเอกลำบากเบิร์ด พิทยาผันตัวขับแกร็บสู้ชีวิตรายได้ยังไม่พอใช้ จากสถานการณ์การระบาดโควิดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับแม้จะเริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังคงมีประชาชนอีกจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ทั้งตกงานและไม่มีรายได้ เช่นเดียวกันกับอดีตพระเอกดังครับนายแบบชื่อดังอย่างเบิร์ด พิทยา ณ ระนอง นักแสดงดังยุค 90 ที่มาปักหลักใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ทำงานอยู่ที่บริษัททัวร์ โดยเจ้าตัวนั้นสามารถพูดภาษาอังกฤษและภาษาเยอรมันได้อย่างคล่องแคล่ว แต่หลังจากที่การระบาดโควิดกว่า 2 ปีทำให้ตอนนี้ขาดรายได้ไม่มีงานทำ ทำให้เจ้าตัวนั้นต้องหันมาทำงานธุรกิจขายกาแฟอาหารเสริมผ่านช่องทางออนไลน์รวมถึงยังขับแกร็บฟู้ดบริการรับส่งอาหารเพื่อหารายได้เสริมเลี้ยงชีพ อดีตพระเอกดังอย่างเบิร์ด พิทยานะครับกล่าวว่าสถานการณ์ณตอนนี้ ส่วนตัวก็ถือว่าลำบากแต่ก็คิดว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังลำบากกว่าตน ตอนนี้ก็ได้หางานทำหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์รวมไปถึงการขับแกร็บฟู้ดส่งอาหารมาเป็นรายได้เสริมเลี้ยงชีพ ซึ่งตนเริ่มทำมาแล้ว4วัน รายได้วันละ 100-200 บาท รายได้ยังไม่พอกับรายจ่ายเท่าที่ควร กำลังหัดศึกษาเส้นทางอยู่อีกไม่นานก็คงจะมีรายได้พอเลี้ยงชีพได้ ซึ่งตนก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเจอปัญหาชีวิตอยู่หรือว่าเรื่องงานตนเชื่อว่าอีกไม่นานทุกอย่างจะดีขึ้น อดีตพระเอกดังอย่างเบิร์ด พิทยา ณ ระนองกล่าวเปิดใจครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ